เกษตรเช้านี้ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวพาไปดูอีกหนึ่งผลไม้นะฮะที่สมุทรสงครามปกติเขาจะดังลิ้นจี่
ค่ะ
ส้มโอใช่ไหมฮะแต่นี่เดี๋ยวพาไปดูส้มแก้วกันหน่อยโอ้โหแล้วเขาปลูกแบบรักษามากๆเลยนะฮะปกติส้มก็ปลูกให้เขาโตเองใช่ไหมฮะแต่ที่นี่นะส้มแก้วเนี่ยต้องกระดาษไปห่อทีละลูกทีละลูก
ค่ะ โอ้โฮ
ท่านผู้ชม
ประคบประหงมมากเลยนะคะ
ถูกเชื่อว่าไม่เคยได้ยินส้มแก้ว
ค่ะ
หรือแบบไม่เคยชิมอ่ะ นี่คือส้มแก้วผมก็เพิ่งเคยรู้จักเหมือนกันนะเพิ่งเคยได้ยิน หน้าตามันออกเหมือนแบบส้มโอ
มันไม่กลมขนาดนั้นนะเหมือนลักษณะ
ใช่ อารมณ์เหมือนส้มโอ ผสมกับส้มเขียวหวานอ่ะ
อ๋อใช่ๆเพราะว่าลูกมันค่อนข้างใหญ่ ใหญ่กว่าส้มปกติทั่วไปโอ้โฮ
แล้วดูเขาแกะดูเขาแกะ เห็นไหมคือมันไม่ได้ต้องไปหั่นแล้วแกะย่างเหมือนส้มโอมันแกะเหมือนส้มเขียวหวานส้มใส่น้ำผึ้งอ่ะ
ค่ะ แต่มันลูกใหญ่มาก
แต่ลูกมันเต็มมือเลยนะผู้ชมแล้วดูกลีบส้มสิ
ใช่ค่ะ
โอ้โหจุกๆเลยอ่ะกินแบบเนี้ย
อื้อฮือลูกเดียว
โอ้เห็นแล้ว อยากโอ
ไม่สิลูกเดียวน่าจะกินได้ทั้งวัน <chuckles> ค่ะ
้ แบ่งกัน ลูกเดียว เอากินกันเลยแบ่งกัน3คนน่ะได้เลย
ค่ะ
โอ้ยน่ากินจังเลยท่านผู้ชม
อุ๊ยใช่ไหม
นี่เจ้าของสวนนะครับท่านผู้ชมคุณพวงทองพวงสวัสดิ์เจ้าของสวนส้มแก้วอยู่ที่บางสะแกบางคนทีสมุทรสงครามนะครับก็บอกเลยว่าปีหนึ่งเนี่ยมีกินครั้งเดียวเท่านั้น และผลผลิตไม่เยอะครับเพราะว่าพื้นที่ปลูกทั้งหมดนะ ทั้งจังหวัดเนี่ยไม่เกิน100ไร่คนเขาไม่นิยมปลูกกันแล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นหน้านี้หน้าเขาแล้วท่านผู้ชมเดี๋ยวฟังไปเรื่อยๆนะฮะแล้วติดต่อสั่งซื้อยังไงเดี๋ยวผมจะบอกนะครับท่านผู้ชมฮะ คุณพวงทองนี่บอกปลูกส้มแก้วมา20กว่าต้นนะฮะแล้วปลูกมานาน30ปีแล้วผลผลิตออกทุกปีถือว่าเป็นทรัพย์ในดินของสมุทรสงครามจริงๆเลยนะฮะเพราะว่าดินเขาเอื้อไงดินเหนียวปนร่วนนะฮะเกิดจากกระแสน้ำพัดพาตะกอนน้ำมาทับถมกันคือเป็นสามน้ำอ่ะ
ค่ะ
ของที่เนี่ยโอเคเลยนะพวกผลไม้เนี่ยขึ้นชื่อหลายๆอย่างเลยนะฮะท่านผู้ชมฮะผลผลิตออกมาดีนะฮะส้มแก้วเนี่ยมันยากครับท่านผู้ชมฮะ
อืม ค่ะ
คือต้องทิ้งไว้นานอ่ะ 4-5 ปีนะฮะแต่พอ5ปีขึ้นไปผลผลิตมาแล้วครับท่านผู้ชมฮะพอผลผลิตเนี่ยนะฮะพอออกมานะได้ขนาดประมาณส้มเขียวหวานเขาต้องนำใบตองไปห่อเอาไว้ป้องกันหนอนแมลงผีเสื้อกลางคืนเพราะโอ้โหมันชอบกินมากเลยเดี๋ยวผิวไม่สวยขายไม่ได้ราคาห่อเอาไว้เลยครับท่านผู้ชมห่อด้วยใบตองแห้งเนี่ยนะฮะถือเป็นเคล็ดลับสำคัญเลยเพราะว่าผิวออกมาจะเหลืองทองดูสวยงามมากนะฮะดูน่ากินอ่ะ
อืมเมื่อกี้เขาปอกเปลือกแบบง่ายมากไม่ได้แบบว่า
มันไม่ติดอ่ะ
ใช่ค่ะนี่ดูสิ
โอ้ ยน่ากินสุดๆเนาะ
หวานฉ่ำน่าจะหวานฉ่ำอยู่นะคะ
ชอบกินส้มอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
feel เนี่ยอารมณ์เดียวกันนะฮะแล้วผลผลิตออกธันวาคมถึงกุมภาพันธ์หน้าสวนท่านผู้ชมราคาโอเคด้วย ฟังดูเนื้อน่าจะเป็นโลละ100นะ
อุ๊ยน่าจะแพงอยู่นะคะลูกหนึ่ง
เนาะลูกใหญ่แล้วดูแลดีอ่ะ
ค่ะ
แต่หน้าสวนเขาขายโลเท่าไหร่รู้ไหม50 ถึง 60 บาท
โอ้โฮ
แพงกว่าสายน้ำผึ้งอ่ะราคาประมาณสายน้ำผึ้งเบอร์ใหญ่
ค่ะ
นะฮะลักษณะเด่นเนี่ยนะฮะคือผลใหญ่ ผิวสีเหลืองทองนะฮะกลีบใหญ่เนื้อเยอะน้ำเยอะ
อื้อฮือ
หวานอมเปรี้ยว ผู้บริโภคบางรายนำมาคั้นใส่เกลือเล็กน้อยโอ้โหดื่มแล้วสดชื่นสุดๆครับท่านผู้ชมฮะแล้วปกติขายดีนะพวกตรุษจีนคนนิยมเอาไปไหว้กันนะครับ
โอ้โฮ ค่ะ อ๋อ
เกษตรจังหวัดสมุทรสงครามนี่ลงไปพื้นที่ด้วยนะฮะบอกว่า
ค่ะ
ส้มแก้วเนี่ยจริงๆราคาดีนะแต่น่าเป็นห่วงเพราะว่าเกษตรกรไม่ค่อยปลูกกันแล้วนะครับเพราะว่าผลผลิตมันไม่เยอะนะฮะแล้วปีหนึ่งก็ครั้งเดียวถามว่าทำไมเขาไม่ปลูกเขาไปปลูกอย่างอื่นดีกว่าลิ้นจี่ส้มโอดูแลง่ายส้มแก้วต้องมานั่งห่อใบตองกันอะ
อืม ทีละลูกทีละลูก้นะคะ
โอ นะฮะแกก็บอกว่าทั้งจังหวัดสมุทรสงครามน่าจะมีไม่เกิน100ไร่เท่านั้นนะครับมากที่สุดก็อยู่ที่นี่แหละฮะตำบลบางสะแกนะครับแต่ว่าทางสำนักงานเกษตรจังหวัดสมุทรสงครามพยายามที่จะส่งเสริมให้ปลูกส้มแก้วให้ได้มากที่สุดเลยนะครับ เพราะว่าราคาเนี่ยไม่เคยต่ำกว่าโลละ50 บาทเอ้าฝากสวนเอาไว้หน่อยครับ
อารอค่ะรอจดเลย
สวนส้มแก้ว
ค่ะ
ลอง search หาดูสวนส้มแก้วตำบลบางสะแกบางคนทีสมุทรสงครามนะครับเชื่อว่าน่าจะหากันไม่ยากละ
โอ้จริงๆก็คุ้มนะ
โอ้ ย
จ่ายค่าส่งหน่อยหนึ่งนะคะ
คุ้มแล้วก็โลหน้าสวนเขาขายโลละ50
เออ
บาท
อยากชิมเหมือนกันนะพี่เป้นะ
ลองมาชิมกันดูโอ้โหเห็นแล้วอยากกินเลยอ่ะ
ไปก็กดเข้าเดี๋ยวหลังจบข่าว
เนาะ
กดเข้าดีกว่าค่ะ
สวนส้มแก้วนะต้องบางสะแกนะ
ส้มแก้ว ค่ะ
ตำบลบางสะแกของอำเภอบางคนทีจังหวัดสมุทรสงคราม
โอ้โฮนี่คั้นคั้นออกมานี่
ปลูกที่นี่กันเยอะ โอ้ย
โอ้โฮ ได้กินสดๆแล้วก็ฉ่ำอยู่นะ
ใช่แล้วกลีบเนี่ยมันใหญ่
ค่ะ
และน้ำเยอะเนื้อเยอะ ยังไม่เคยชิมก็เลยอธิบายได้ตามที่นักข่าวเขาเขียนมาแค่นั้นแหละ
<laughs> เดี๋ยวจะชิมเดี๋ยวมารีวิว
ต้องชิมเอง เนาะต้องชิมเองถึงจะพูดอธิบายได้ถูกว่า
ค่ะ ค่ะ
รสชาติมันเป็นยังไงแต่เขาบอกหวานอมเปรี้ยวอ่ะก็น่าจะอารมณ์แบบสายน้ำผึ้งไหม
อา ค่ะ อื
ถูกไหมแต่สายน้ำผึ้งจะออกหวานโดดนิดนึง
ม แต่นี้มันลูกใหญ่มันเต็มคำอะพี่เป้ชิ้นหนึ่งอะโอ้โฮ
โอ้ ยกิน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 โชว์หน่อยปั๊บเข้าไป
อื้อฮือ
เราต้องดูไอ้ตัวเปลือกมันอะไม่ใช่เปลือกอะไอ้ตัวกลีบมันอะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ว่าถ้ามันบางๆหน่อยนะโอ้โหเคี้ยวเพลินเลยล่ะ
ค่ะ